สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ตอนนี้เก็บภาพพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตรงที่เฮาสิเล่นมื้อแลงนะคะ เป็นทุ่งนาค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งเอาดินมาเทนะคะ แล้วก็เพิ่งเกรดแล้วๆ ใหม่ๆ หมาดๆ ตอนนี้ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังไหว้ เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ ผีตาแหกบ่พี่น้อง <laughs> หรือว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้ปู่ย่าตายาย เจ้าไฮ่เจ้านานะคะ เก๋ก็เว้าบ่เป็น ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะคะ ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องปลูกผัก ป๊าดพี่น้อง ปลูกผักสวยมากเลย เยอะมาก ผักหอมนะคะ ผักหอม ผักสลัด ผักหลายๆ อย่างนะคะ มันอาจจะย้อนแสงค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สุกัญญา ประดับไฟ ไฟประดับค่ะ กางเต็นท์ ลำโพง มื้อแลงมีวงดนตรีพร้อมค่ะ ผู้เฒ่ากำลังเฮ็ด
เวลาจักโมง
10 โมง 14 นาที
มันได้แล้ว
เอาอีก 5 นาทีเนาะแม่เนาะ มันเอา 10 โมง 19 นาที
เพราะว่าอันฟ้าเปิดตั้งแต่ 3 โมง
แม่เร็วๆ ยายอ้วนเร็วๆ ไฟแช็กนั่นน่ะ
โอ้ ได้ได้
ว้าว
ลมแฮง
ลมแฮง ลมแฮง บ่มีไฟแช็กค่ะ ไฟแช็กก่อน
อันบ่ติดบ่
บ่ ยายอ้วนไฟแช็กอยู่ไหน
กำลังจะไปเอา โอ้ ทันเวลาบ่เนาะบัดนี้
แม่อีก 5 นาทีทันบ่ แม่เอาไปต่อหนูเอาไปต่อหั่นดีกว่า
ต่อเตาแก๊สโลด
อุ้ย ไม่เหยียบอะไรอ่ะ
ไปถามลุงดวง ลุงพวงกุญแจขายเอาโต๊ะเอาเต็นท์ ไปต่อหันเด้ ไปต่อหันน่ะ อันไหนนะ พวงกุญแจน่ะ เพิ่นไหนไปขายโต๊ะขายเต็นท์แล้วเอาไว้ไส เอาไปคอยไปถามบ่ แล้วบัดนี้เขาไปอยู่นำพวงกุญแจรถแล้วโทรไปบอกเพิ่นไงสิ
มื้อแลง
ท่านบ่อยู่
บ่เอาฟางมัด มัดอังบ่ เธอ
มาเบิ่งแผนกแม่ครัว
แม่ครัวนะคะ
แม่ครัวจับจูดมาบ้านได้เห็นหยัง
อันมีดสองคมก็บ่ซื้อจักอันเด้เนาะ ไปตลาดก็เลย
ว่าสิกลับคืนเมียที่
มันติดไม่ได้เธอ ทำไมมันถึงจะติดได้ ว้าว
หนึ่งไก่ เธอจ่งไว้ฉันบ่
จ่งไว้ให้สองตัวในตู้เย็นไง
เอาคือบ่ใบมะกรูดมาห่อ จำไฟท่านี่ก็สิทอดปลาค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ซื้อแป้งอันโกจิมาผสมจักหน่อยเนาะมันจังบ่ติด ตื่นจังซี่ล่ะตื่นบ่ทันเขา ก็ไปตลาดตื่นบ่ทัน
ไปก็ไปก็เดี๋ยวอีนี่ต้องพี่ออกแล้วหิวเขาให้มันกินเขาก่อนให้เจ้าพาไป
ไปตัวก็ว่าสิจับฉลากความก็สิได้ไปซื้อของขวัญ
เขาจับฉลากไง
นั่นแหละเธอซื้อหรือยังล่ะ
ซื้อแล้วถ้าซื้อเตาปิ้งย่างวันนะ699 บาท
เอาอย่าบอก
ไม่เป็นไร อุ้ยฉันเหยียบอีกยังก็ไม่รู้
ไฟล่มแห้งติดบ่ได้ค่ะ
แค่เราเอง
ซ้ำนะซ้ำซ้ำนี่เราบัดนี้เอาถาดเด้อ เออถาดพระเขาพระถาดนั่นละเอามา เพราะว่ามันบ่มีหยังเนี่ยถาดผืนบ่มีเท่านี้ล่ะ
โต๊ะได้โต๊ะได้โต๊ะมีอีกสามตัวโต๊ะยาว
เออโต๊ะอีกสามตัวนะโต๊ะยาวน่ะ
มาสี่ตัวก็ได้โต๊ะยาวสี่ตัวก็ได้
โต๊ะยาวมาอีกเด้อสี่ห้าตัว
ที่ตัว
โอ้แดดคัก
เอามา
เธอห่มเอาห่มขึ้นมาบ่
เออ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 
เอาขึ้นมาจะแม่ใส่รองเท้า
วัดแต่ยังอันเนี่ย
เอาถาดมาให้นั่งหน่อย
มาหมดเวลาแล้วมันติดบ่ได้
ได้หรือยัง
มันลมมันบ่ติดดอกมันลมแห้ง
ติดไม่ได้แม่ไปเลย
ดับ
ตัวไล่วะเนี่ยไล่อยู่วะเนี่ย
เอากราบพระภูมิเจ้าที่
อันนั้น กราบพระภูมิเจ้า
กราบสามครั้งกราบลงหนูไปกราบเลยหนู นี่ประธานนี้ด้วยนะ นางตัว ประธานนี้นางตัว
ขอคือเด้อมือนี่
อย่างมะละกอ
นาง เอาโชค
นั่งยัง
บอกนางโชคนางเอาโชคเอาเว้าคือเพิ่นถึงคือ
พ่อแม่เจ้าน้อยว่าคือลูกนะ
เว้าคือ
ชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
บอก
นายโชคชัยคำเวียงชัย
เออนางโชค
นายห่างวีแม็ก
เออเว้าให้นะ ไม่จื้อบ่ได้
ศูนย์จำหน่ายสมุนไพรอาโชคพร้อมทีมงาน
ยานวดก็ดีไล่ไปแต่ไม่ยังเนี่ยหัน
มีกาแฟสมุนไพรที่คอฟฟี่ยาสีฟันสมุนไพรเจ้าดีน้ำมันนวดเจ้าดี สบู่ยาสีฟันของทุกอย่างที่อยู่ในศูนย์จำหน่ายสมุนไพรอาโชคนี่ล่ะ แล้วก็ทีมงานทุกคน นักร้องศิลปินเก๋สุพัตตาดาราธัญพร แม็กกี้ฟรีสไตล์วันนี้มาร่วมงาน
เจ้าของก็คือบ่เว้า
บัวแก้วศรีอุบล
เออ เว้าแต่คนอื่น
ลืมเจ้าของ
ต้นอ้อได้ไหนต้นอ้อได้
เออ
ต้นอ้อศิริลักษณ์ดีเจสาวเสียงไหล
อืม
สยามไซ
สยามชัยเอนเตอร์เทนเมนต์
เออ
แม่จอย
ไล่ไปอีกไล่อีกยายจอย
ยายจอยสมพักเสียน
แล้วนั่นเด้ตัวไหนอย่างผีเด้
ค่ะน้องนิกน้องอิง
แอดดี้
คิดดีนี่
ไอเอดีบริมา
ว่า
มันมาก็บอกได้มาหรอ
อันนั่นขึ้นก้อนหมูเด้อนั่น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 
อยู่เทิงๆนั่นบอก
นะจะได้ขายดีๆมาก
จะได้ขายดีๆมากๆอันนี้ไม่อันนี้เป็นยังไงปู่
อยากที่ฟันบอกครับ
ๆอ้าวรวมกันก็ดีหมดทุกอย่าง
รวมกันก็ดีหมดทุกอย่าง ให้ส่งเสริมเด้อปู่เด้อ เจ้าที่ก็ได้ ส่งเสริมสมุนไพรอาโชคให้รุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม ให้หุ่งให้เฮียงให้ได้ขายของดีๆเด้อ
ปีหน้าจะแนวเก่าจ้ะ
ปีหน้าให้ใหญ่กว่าเก่าสิเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า
ไปแกะถวาย
เสียถวายเป็นถวายเป็นลูกถวาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทิโตโกจิมันมาทิโตโกโบโบเจนะกาลากาเจโกจิบิโบมาคจิเนกาติจิโวจินาเจโกจมาโกจิโกจิโกโปจิโวโลโกจิโปโปโปโลโกจิลากาลจิโตโปโป เปิดโลกจิโลโกโลจิโกเปจิโกเอโลจิโกจิมาคาลาจิโก
โอ้ยคนเลือกเก่งคน
จิโกปปจิโมโมมกาลากาจาลากาจิโตโกจิมากาจุมามาจินี่อาจารย์จิโกโกจิจินี่โกจิมาปกาจาลากาจิโมโกจิมาอาจารย์จิโกจิมาคาลาจิมาโกจิโกโลกวดเขากวดเขากวดเขาเจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจิโลโกจะมาโกจิโลโกจะมาโมจิโลโกจิโลโกโชคใจ
เก่ง
โชคใส่คำเลียงใส่
โชคใจคำยังใจเจโลโกจะมาโกจะมามาจะตาจะนู่นมาจะนู่น
สมุนไพรเอาโชค
จะมามาที่กูจะมากันที่กูจะที่โกจะปะกะที่โกจะปะกะอะไรจะโกจะปะโกจะโกจะโกจะมากันที่โกเลยที่โกจะปะปะกะที่โกจะมาเจละกันละจะโกจะโลที่โกจะโกจะมากันจะโกจะโกจะจะจะบอกจะโกจะบอกจะ
ศูนย์สมุนไพรอ่าวโชค เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เอ้ย
เจริญหมดทุกคน
สาธุ
งาน
สาธุ
เพลงใหม่ออกมาทางไหนดังๆเด้อ เพลงใหม่เลยปู่
เชียงใหม่ออกมาก็ให้ดังๆ อัน สมุนไพรก็ให้ดังๆให้ไปขายให้ไปกิน ผู้คนกินให้ถือว่านถืออย่าง
เขาไม่โตลงตรงเขาก็จะดังใช่ไหม
มึงยกของเขายกยกต้นไม้ ตั้งบ่เป็นไปเพื่อห้อง เอาเรื่องห้องบ่เป็น
ค่ะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไป เฮ็ดกับข้าวนะคะวันนี้สิพากันไปซื้อของขวัญพร้อมนะคะบ่รู้ว่าสิได้อีหยังใส่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเฮาต้องไปเบิ่งหน้างานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนจังพอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย